สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพโอเคแฟนคลับครับ คลิปนี้จะคุยถึงภาพยนตร์ไทย หรือภาพยนตร์ไทยผสมกับภาพยนตร์ลาวก็ไม่ทราบนะครับ เรื่องบังเอิญรักข้อยฮักเจ้า เข้าฉายในประเทศไทยตั้งแต่สัปดาห์วันที่ 22 23 มีนาคม 2566 และก็ชนกัน 2 เรื่องกับหนังไทยอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องเกมล่าตายนะครับ สัปดาห์นี้มีหนังเข้า 5 เรื่อง ซึ่งเรื่องที่ดังที่สุดก็คือจอห์นวิกภาค 4 แล้วใครๆก็ดูกันไปหมดแล้วดูก็แต่จอห์นวิกอ่ะทำให้ โรงหนังโรงภาพยนตร์ทั่วไปมีแต่จอห์นวิกเข้าฉายนะครับ ที่นี่ที่ตอนนี้อยู่ที่ห้างพรอมนาดห้างพรอมนาดแฟชั่นพี่โอมีพรอมนาดกับแฟชั่นอยู่ใกล้บ้านนะก็ไม่มีหนังอีก 4 เรื่องเข้าฉายเลย พี่โอต้องไปดูที่รัชโยธินและบางกะปินะครับ ซึ่งหนัง 4 เรื่องที่ว่าเนี่ยมีทั้งรอบน้อยแล้วก็จำกัดโรงด้วย เป็นหนังไทย 2 เรื่องดูไปแล้วก็จะคุยกันคลิปนี้กับอีกคลิปหนึ่งส่วนอีก 2 เรื่องก็คืออนิเมะญี่ปุ่นมีที่รัชโยธินที่บางกะปิก็ไม่มีนะครับต้องไปไกลหน่อย ก็ตอนนี้หนังไทยชนกันก็เป็นเรื่องปกติแล้วนะครับ ตั้งแต่ไลโอชนกับบุพเพสันนิวาสกลางปีที่แล้ว หลังจากนั้นก็มีกรณีหนังไทยชนกันอีกหลายเรื่อง แต่ส่วนใหญ่จะเป็นหนังใหญ่กับหนังเล็กชนกัน เรื่องนี้ก็เป็นหนัง ปกติหนังวัยรุ่นชนกับหนังท้องถิ่นอีสานนะครับ ก็คนละกลุ่มเป้าหมายกัน แต่สัปดาห์หน้านี้จะหนักหน่อยสัปดาห์หน้าคือสัปดาห์ของวันจักรีวันที่ 6 สัปดาห์วันที่ 6 เมษายนจะชนกัน 3 เรื่องจังๆเลย ค่าย M ก็จะมีอาตมาฟ้าผ่าแล้วก็เสือเพ่น ส่วนค่าย GDH ก็จะมีบ้านเช่าบูชายัญ ปีนี้เท่ากับว่าหนังไทยนี่โดดเด่นมาก น่าจะมีเกิน 50 เรื่องเข้าไปแล้วก็ได้นะครับ เพราะว่าปีที่แล้วก็มีมากถึง 40 เรื่อง ปีก่อนหน้านั้นมีแค่ 10-20 เรื่องเอง ครับ คลิปนี้พี่โอทำวันซิปต้องขออนุญาตดื่มชาตรามือไปด้วยเพราะว่าคอแห้ง เมื่อเช้าไปร่วมงาน Dungeons Dragon เกียรติยศ Among Thieves <laughs> เกียรติยศในหมู่โจรมานะครับ ที่สวนสมเด็จชิงรางวัลเหรียญแห่งเกียรติยศ ก็สำหรับสัปดาห์หน้าตอนนี้หนังเข้าฉายแล้วนะครับ ฉายรอบ พิเศษสำหรับใครที่ อยากมาดูก่อนรอบปกติก็จะมีรอบประมาณ1 ทุ่มตามโรงภาพยนตร์ทั่วไปเลยนะครับ Dungeons and Dragons เกียรติยศในหมู่โจร ก็พี่โอจะแนะนำแค่ 2 เรื่องนี้แหละ นอกจากจอห์นวิกก็จะแนะนำ Dungeons and Dragons ถ้ามีตังแค่ ไม่ถ้าไม่ได้ใช้ M Pass นะครับ ใช้ M Pass ก็ดูเรื่องอะไรก็ดูไป แต่ว่าถ้าไม่ได้ใช้เนี่ยพี่โอแนะนำ Dungeons Dragon ก่อน แล้วก็ถ้ามีตังสองเรื่องก็ดูจอห์นวิกอีกเรื่องหนึ่งแต่สำหรับคนที่ชอบแอคชั่น pure ๆแอคชั่นอย่างเดียวก็ดูจอห์นวิกไป คนที่ชอบหนังครบรสชาติดู Dungeons Dragon ไป ส่วนหนังเรื่องอื่นๆที่พี่โอทำคลิปไปเรื่อยๆเนี่ยพี่โอไม่ได้แนะนำเท่าไหร่นะครับ แม้แต่หนังเรื่องนี้บังเอิญรักข้อยฮักเจ้า ข้อยรักเจ้า เป็นหนังที่น่าจะร่วมกันระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาว เป็น ได้รับการสปอนเซอร์จากกระทรวงวัฒนธรรมด้วยพี่โอเห็นขึ้นโลโก้ ดาราผู้กำกับนี่พี่โอไม่รู้จักนะครับ ส่วนใครที่อยากจะหาข้อมูลดาราผู้กำกับก็หาเอง เพราะว่าถ้าพี่โอไปหาข้อมูลพวกนี้มา ปกติแล้วถ้าเป็นหนังต่างประเทศพี่โอจะหาใน เว็บมะเขือ Rotten Tomatoes กับ IMDb ซึ่งมันเราจะมองข้ามส่วนที่เป็นรีวิวได้ แต่ถ้าหาข้อมูลหนังไทยเนี่ยพี่โอจะไม่เจอนะครับ ก็จะไปเจอข้อความอยู่ในบทความที่รวมกับรีวิว แล้วถ้าพี่โออ่านพวกนั้นมา พี่โอก็จะเอาอิทธิพลการรีวิวของเว็บต่างๆ เหล่านั้นมาติดมาด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่พี่โอไม่ต้องการ พี่โออยากดู <laughs> แล้วก็อยากเอามาพูดด้วยความคิดของตัวเองนะครับบังเอิญรักข้อยรักเจ้ากับเทียบกับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องเกมล่าตายเนี่ย พี่โอคิดว่าถ้าจะดูหนังไทยเป็นคนที่ชอบหนังไทยจริงๆ อยากสนับสนุนหนังไทยจริงๆ สัปดาห์นี้พี่โอคิดว่าดูเรื่องนี้ดีกว่านะครับ แต่น่าจะไม่ได้ฉายทั่วประเทศ เพราะว่าเป็นหนังที่ท้องถิ่นอีสานมากๆ เป็นหนังในจังหวัดอุดรธานีครับ เราเคยได้ดูหนังจังหวัดนครพนมไปแล้ว เรื่องที่เป็นฝาแฝดเธอกับฉันกับฉันนะครับ เรื่องนั้นเป็นหนังที่ดีมากค่าย GDH เป็น ไม่ได้เป็นหนังท้องถิ่น เป็นหนังภาคกลางนี่แหละ แต่ว่าไปถ่ายที่นครพนม แต่เรื่องนี้เป็นหนังท้องถิ่น ซึ่งทำขึ้นเพื่อโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดอุดรธานีชัดๆนะครับ ชัดๆยังไม่พอ มันยังมีความเป็นหนัง มีเนื้อเรื่อง ที่ สนุกสนานอีก ผสมกันก็คือ <laughs> มันเป็นสารคดีผสมกับหนังเรื่องหนึ่ง มันผสมกัน ชัดเจนมากๆ แต่พี่โอมีความรู้สึกว่า มันไม่ค่อยลงตัว มันน่าจะ เน้นอย่างใดอย่างหนึ่งไปเลยนะครับ ว่าถ้าเที่ยวคือหนังเรื่องนี้อยู่ดีๆ ก็เป็นหนังชีวิตมาก่อน พี่โอขออนุญาตสปอยนะครับ เรื่องนี้มันเป็นหนังชีวิต พอชีวิตสักพักหนึ่งในกรุงเทพอกหักไปอยู่อุดรแล้วก็โฆษณาแหล่งท่องเที่ยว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 จนเรารู้สึกว่าอุดรธานีนี้สวยจังเลย หนังเรื่องนี้ดูแล้วคุ้มมากนะครับ บอกแล้วว่าถ้าใคร อยากจะมาดูสารคดีท่องเที่ยวเรื่องนี้ดูได้เลย ในความเป็นสารคดีท่องเที่ยวเนี่ยพี่โอ ให้เรื่องนี้ได้10เต็ม เพราะดูจบแล้วอยากเที่ยวอุดรธานีมาก ไม่ใช่แค่อุดรธานีเท่านั้นหลวงพระบางใช่ไหม เวียงจันทร์สิ เวียงจันทร์ของประเทศลาวที่นางเอกอยู่นางเอกเป็นชาวลาวนะครับ สวยมากๆ หมายถึงนางเอกสวย แล้วก็จังหวัด เวียงจันทร์เมืองหลวงเวียงจันทร์ ที่ประเทศลาวก็สวย อุดรธานีของเราก็สวย คือเรื่องนี้มี3สวยเลยที่พี่โออยากแนะนำว่าคุ้มแน่นอนสำหรับคนที่อยากจะผ่อนคลายด้วยภาพสวยๆ ไม่อยากดูหนังแอคชั่นฆ่ากันตายแบบจอห์นวิกหรือไม่ต้องการดูหนังฝรั่ง ที่อาจจะเป็นมุกไม่ตรงกับคนไทยแบบเดินเจียนอย่างที่พี่โอแนะนำก็ได้ ถ้าดูหนังไทยนะครับแล้วดูวิวสวยๆเรื่องนี้สวยแน่นอน อยากจะไปเที่ยวว่าอุดรธานีมีแหล่งที่เที่ยวที่ไหนบ้าง ประเทศลาวเวียงจันทร์มีแหล่งที่เที่ยวที่ไหนบ้างไปดูเรื่องนี้ รับรองว่าจะสามารถจดรายชื่อแหล่งเที่ยวที่ต้องการที่สวยงามที่มีคุณค่าทางศิลปะวัฒนธรรม เรื่องนี้คุ้มมากครับ ชื่อเรื่องบังเอิญรักข้อยฮักข้อยรักเจ้า ซึ่งน่าจะไม่ได้ฉายทั่วประเทศนะครับ น่าจะฉายเฉพาะอีสานภาคกลาง พี่โอไม่รู้เหมือนกันว่าภาคเหนือภาคใต้จะได้ฉายเรื่องนี้หรือไม่ แต่ว่าอาจจะได้ฉายสัปดาห์เดียว สัปดาห์ที่2ก็อาจจะคงอยู่เฉพาะภาคกลางกับภาคอีสานเป็นหลัก แล้วก็น่าจะได้ฉายที่ลาวด้วยเพราะว่าเมเจอร์มีสาขาที่ลาวนะครับ เรื่องนี้ที่พี่โอให้คะแนนเต็มก็คือความเป็นสารคดีท่องเที่ยว และความสวยงามของนางเอก คนลาว ผู้หญิงสวยสาวชาวลาวนี่สวยสวยจริง ๆ สวยแบบนางเอกลาวนี่แบบ คือปกติพี่โอไม่ค่อยได้ชมผู้หญิงนะพี่โอจะคือพี่โอไม่ค่อยมีความให้ความสนใจกับเรื่องความงามความสวยความงามของผู้หญิงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเรื่องนี้ดึงดูดพี่โอมาก นอกจากผู้หญิงลาวแล้วแฟนของผู้หญิงคนนี้ก็หล่อมากด้วย ก็คือทำไมคนลาวนี่หน้าตาดีกันจริง ๆ ทั้งหล่อทั้งสวยนะครับ เทียบกับพระเอกของเราแล้ว พระเอกของเรา ไม่พูดดีกว่า ก็เป็นมีความเป็นพระเอกคนไทยนะ คือพระเอกเพื่อนพระเอก สนธยานี่พี่โอรู้จักสนธยาชิดมณี แล้วก็เจ้านายพระเอก มีเพื่อนพระเอกเป็นฝรั่งคนหนึ่งคนนี้พี่โอชอบมาก ก็เหมือนกับที่เราครั้งที่แล้วดูรักได้แรงอกนะ อันนั้นก็มีบทตัวประกอบฝรั่งที่พูดไทยได้ชัด เรื่องนี้ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยพี่โอชื่อคริสโตเฟอร์เชฟใช่ไหม เป็น นักแสดงฝรั่ง ชาวไทยอีสานมั้งครับ เขาบอกว่าเขาเป็นคนไทยนะในหนัง แล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่พี่โอรู้จักก็คือโจอี้รับบทคนขายลอตเตอรี่ที่อุดร ก็พระเอกมา อยู่สถานพัฒนาชุมชนเพื่อพัฒนาชุมชนของตัวเองให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว มีโฮมสเตย์มีการปลูกพืชผัก มีการทำเกษตร ตามหลักการเศรษฐกิจพอเพียงให้ชาวนาชาวไร่ชาวสวนเกษตรกรที่นั่นมีงานทำแล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเที่ยว เพื่อให้ลูกหลานไม่ต้องไปกระจายไปทำงานที่อื่นนะครับ อันนี้คือเป็นความคิดที่ดีมาก แล้วก็ที่เนี่ยเขาจะเป็นต้นแบบให้อำเภออื่นๆตำบลหมู่บ้านอื่นๆทำตาม ตรงนี้เป็นความคิดที่ดี ที่พี่โอเห็นว่าหนังทำได้ดีมาก แต่ในส่วนของ เนื้อเรื่องความเป็นภาพยนตร์เนี่ยที่พระเอกอกหักแล้วมาเจอรักใหม่ แล้วก็มีเพื่อนพระเอกก็อกหักแอบรักผู้หญิงผู้หญิงมารักผู้ชาย เพื่อนพระเอกจากกรุงเทพ มีปัญหาครอบครัวมาเยี่ยมพระเอกแล้วก็โอ้ยเรื่องเนี้ย พี่โอว่ามัน เยอะ เยอะเกินไปเยอะจนบางที มันไม่น่าติดตามครับ มันรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันมากไปนะไอ้ความดราม่าความ ถ้ามีแค่ความโรแมนติกกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กสลับกับสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยพี่โอว่ามันกำลังดีเลย เรื่องความเยอะของความ เนื้อเรื่อง ความดราม่าความที่ดูจะไม่โรแมนติก แล้วก็บางทีก็เป็นความตลกที่ไม่ตลก ที่อะไรก็ไม่รู้ใส่เข้ามาเต็มไปหมดเลยคืออยากใส่อะไรก็ใส่คือคิดอะไรได้ก็เอามานำเสนอในเรื่องนี้ซะเยอะแยะเลย พี่โอเห็นว่าความเป็นเนื้อเรื่องของเรื่องนี้ ไม่ผ่านนะครับสำหรับตัวเองนะคือจะบอกว่ามันเป็นหนังที่ดูไม่สนุกก็ได้ ความเนื้อในเมื่อเนื้อเรื่องที่ดูไม่สนุกสำหรับพี่โอ คือพี่โอไม่ได้ใส่ใจเนื้อเรื่องเลยนะ คือพอติดตามเนื้อเรื่องไปแล้วรู้สึกว่ามันน่าเบื่อ แล้วมันก็เดี๋ยวกลับไปกลับมากลับไปกลับมามัน ไม่ได้อย่างใจที่เราต้องการ รวมทั้งมีมุกตลกที่ไม่ค่อยน่ารัก มุกตลกหยาบคายหรือทะลึ่ง อันนี้พี่โอไม่ชอบนะครับ มุกสกปรกมุกอะไรพวกนี้ไม่ชอบ ก็ความเป็นเนื้อเรื่อง พี่โอไม่ให้เรื่องนี้เลย ถ้าตัด เนื้อเรื่องออกไปแล้วเหลือแต่สารคดีท่องเที่ยว ยาวสักประมาณยาวเหมือนกันนะถ้าวัดเฉพาะสารคดีน่าจะเป็นชั่วโมงได้ พี่โอจะให้10เต็มความเป็นสารคดีท่องเที่ยว แต่เมื่อเอาเนื้อเรื่องมาผสมด้วยคะแนนเรื่องนี้พี่โอให้6เต็ม10นะครับ ก็ ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องมีคำพูดจาไม่ดีบูลลี่ดูหมิ่นเหยียดหยามเกลียดชังก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ และพบกันในคลิปอื่นๆครับ คลิปที่จะตามมาต่อไปก็คือหนังไทยอีกเรื่องหนึ่งชื่อเรื่องเกมล่าตาย น่าจะโพสต์ได้วันต่อวันนะครับ ช่วงนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ